โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ ผมมาเจอน้องคนหนึ่งนะ น้องอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ เดี๋ยว เราจะถามเขาก่อน น้องอยู่ไหนวะ ตอนนี้น้องก็อยู่ที่ปราณบุรีแล้ว ก็โอเคไปเลยคนเดียว ขี่สักเท่าไหร่ดีอะทุกคน สัก120ก็พอนะโอเค ตอนนี้อากาศก็ร้อนมากเลย โอเคเราจะไปกันเลยทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ หัวหินนะครับ ห้องที่น้องอยู่ก็อยู่แถวๆนี้แหละผมก็จำไม่ได้ อากาศโคตรร้อนเลยทุกคน เนี่ยทุกคนเมื่อกี้ผมเข้าไปในเมืองแล้วนะ แต่ <laughs> รถติดมากก็เลยออกมาไส้นอก แล้วก็ อ้อมในเมืองเนาะ โอ้โหแล้วเขาติดเลยทุกคนคือผมจะไปปรานบุรีประมาณ สมมุติว่าผมไป20 นาทีใช่ไหม20 นาที แต่ว่า พออยู่ในเมืองหัวหินเนี่ยรถติดมากประมาณ30 นาทีโอ้โหอะไรทุกคนประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะ โอ้ย เมื่อกี้เข้าไปในเมืองแล้วไม่ไหวไม่ไหว ไปไม่รอช้าแล้วเว้ย พ่อเสียเวลาเลย เข้าไปในเมือง ไม่ใช่หรอมั้ง ผู้หญิงหรือผู้ชายวะผู้ชาย โอ้ยรถเขาติดเลย เดี๋ยวเราจะพยายามจะไม่ขี่เร็วแล้วกันนะ พอแล้ว ขี่เร็วเกินไปไม่เอาแต่ประมาณ120ก็พอนะ
Tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me, but under the pressure of walking in your shoes. Every step that I take is another mistake to you. Become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware. I'm becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you. Can't you see that you're smothering me? Holding too tightly, afraid to lose control. 'Cause everything that you thought I would be is falling apart right in front of you. Every step that I take is another mistake to you.
โอเคทุกคนตอนนี้ก็เราก็จะถึงปรานบุรีแล้วเนาะ เราขี่มาประมาณ10 นาที <laughs> ใช่เหรอ เมื่อกี้ไหมเมื่อกี้อยู่ในเมืองผมเห็นเนี่ยประมาณ30 นาทีนะทุกคนรถก็ติด แต่พอวิ่งมาปรานบุรี10 นาทีโอ้ย ปรานบุรีก็น่าจะรถติดเหมือนกันนะที่ในเมืองเนี่ย เพราะว่ารถเทรลเลอร์10 ล้อค่อนข้างเยอะเนาะ เดี๋ยวเราจะไปหาน้องโอ้โหติดยาวเลยโอ้ยวันนี้มาอะไรวะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ น้องไม่รอพี่พี่ต้องมาคนเดียว มีตำรวจ <laughs> ประชันนี้ดีกว่าเว้ย <laughs> ล่อซ้ายดีกว่า จะบอกแล้วใช่ไหม ล็อกมันโคตี เราจะไปที่ห้องน้องถูกไหมวะเนี่ย โทษเซ่ เรา สมองเราดีอยู่แล้ว เขียวของใครวะเขียวของเราว่า ใช่เว้ย ไปเร็วเว้ยเดี๋ยวก็ติดไฟแดงเว้ย ไปเว้ย มองอะไรจ้าหนู เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายที่ไหน ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆที่ไหนซอยไหนวะซอยไหนวะ ซอยไหน แน่แน่ซอยข้างหน้าโอ้โห เรายังแม่งเว้ย เรามาสองครั้งแล้วเนาะ ตอนที่เรามาเนี่ยมันเป็นตอนกลางคืนเนาะ
สวัสดี คือเจว่ะ
ใครวะ <laughs> กูไม่รู้ใครวะ
ไหนเนี่ยไปไหนต่อ
ไม่รู้เขาบอกว่านัดที่นี่
ไปรอที่ปั๊มน้ำมันก่อน
ปั๊มน้ำมัน
ใช่เนี่ยปั๊มน้ำมันเนี่ยฮอตเทลเนี่ย
ฮัลโหล
感觉ไปมาเลย
ไอ้โหไงยิงคาอยู่นี่แหละ
ซูไปแคมอ่ะซูไปแคมอ่ะ
ไม่ค่ะไงเยี่ยมมา